คุณผู้ชมอีกเรื่องราวที่นำมาเตือนภัยนะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ อบายมุขมันก็เยอะโจรก็ชุกชุมยิ่งกว่ายุงอีกนะ
อืม อืม
เวลาคุณทำอาชีพอะไรก็ต้องระวังมีคนมาหลอกด้วย อย่างกรณีนี้ค่ะ เห็นว่าหนุ่มคนนี้เขามีอาชีพขับรถกระบะรับจ้าง เกือบกลายเป็นแพะ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามีคนน่ะมาจ้างเขาบอกว่าให้ขนรถจักรยานยนต์น่ะไปส่งหน่อย ไปส่งที่ปทุมธานี เขาก็รับจ้างใช่ไหมรับจ้างขับรถคนบอกว่ามาว่าจ้างให้ขนรถจักรยานยนต์ไปที่ปทุมธานีเขาก็ไป แต่เขามีความเอะใจอยู่บางอย่าง
อืม
ว่ารู้สึกว่าทำไมคนที่มาจ้างเขาอะไม่มีเอกสารยืนยันว่ารถจักรยานยนต์พวกเนี้ย
อืม
มันเป็นของผู้ว่าจ้างจริง ๆ เขาก็เลยอาศัยว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันลองขับรถที่แบบเกาะเส้นที่มันมีกล้องวงจรปิดดีกว่า
อืม อา
สุดท้ายเกมจริง ๆ ด้วยคุณผู้ชม เริ่มต้นจากการที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการเนี่ยนะคะเขาไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์ของกลาง3คัน3คันนี้เลย ไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นรถอะที่ถูกขโมยมาจริง
อืม
ๆ ด้วย
ค่ะ
จากพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ แล้วหนึ่งในผู้เสียหายเขาก็ไม่ยอมลดละไงเขาต้องแบบฉันจะต้องตามหารถจักรยานยนต์ฉันกลับคืนมาให้ได้อะ
อืม
เขาก็ไล่ตระเวนหาไป เจอรถจักรยานยนต์ของตัวเองอะ
เออ
อยู่บนรถกระบะรับจ้างต้องสงสัยนี่แหละที่เจนนี่เล่าให้ฟัง
แล้วคือป้ายทะเบียนอะไรมันก็ยังอยู่ไงอุ๊ย่นี่ถือว่าเคราะห์ดีมากนะที่ไปเจอ
ยังอยู ใช่ที่เขามาเจอถูกต้องแล้วก็มาเจอนะคะ ขณะที่รถกระบะกำลังขับผ่านใกล้กับโรงเรียนในเรือพอดี ทีนี้เรื่องราวมันเริ่มต้นมาจากทางผู้เสียหายค่ะคุณผู้ชม ชื่อว่านายอนุรักษ์อายุ 39 ปี เขาเล่าว่าวันสิ้นปีเลย รถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยจอดไว้อยู่ที่ใต้อพาร์ตเมนต์ในซอยบางด้วน จอดไว้แบบนั้นมันจะหายไปได้ไงอะ
อืม
ถ้าไม่มีคนขโมย ปรากฏมีคนขโมยแล้วก็หายไปจริงๆ เขาก็ตกใจและรีบไปแจ้งความนะคะ ปรากฏว่าพอขากลับบ้านดันไปเจอรถกระบะคันหนึ่ง
อืม
ด้านหลังบรรจุรถจักรยานยนต์3คัน แล้วคุณผู้ชม
โอ้โฮ
หนึ่งในนั้นโป๊ะเชะมาก รถจักรยานยนต์ของเราที่หายไปอ่ะจอดอยู่ที่ท้ายรถกระบะ
แล้วมันจำได้นี่ไงอย่างที่บอกว่าเขายังไม่ได้แปลงสภาพแล้วก็ไม่ได้คือคนขับรถอะเขาไม่รู้เนอะว่าจะต้องหลบๆซ่อนๆเขาก็เอาขึ้นรถท้ายรถเปิดหลาเลยทะเบียนเห็นหมด
ค่ะ ใช่ ก็คือเขาก็อย่างที่บอกไงว่าเขาก็รู้สึกเอะใจแล้วว่ามันน่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ที่แบบสีเทาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยขับรถตามเส้นที่มันมีกล้องวงจรปิดนะคะปรากฏว่าเขาก็เจอใช่ไหมก็เลยบอกคนขับว่าให้จอดจอดจอด
อืม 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 อืม
แล้วก็โชว์ให้ดูเลยว่าเนี่ยเป็นรถของเขามีหลักฐานการเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์แล้วก็โชว์ใบแจ้งความให้ดูด้วยเพื่อยืนยันว่ารถจักรยานยนต์คันนี้มันเป็นรถสีดำนะเนี่ยก็คือสีดำในที่นี้คือหมายถึงเป็นรถที่ขโมยมานะ
อืม อืม เออ
ว่าให้คุณเอามาคืน
ๆอืม
สุดท้ายก็เลยพาไปที่โรงพักนะคะส่วนผู้เสียหายอีกคนนึงเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าถูกผู้ก่อเหตุ2คนเข้ามาขโมยรถจักรยานยนต์ในช่วงเวลาตี
ค่ะ
3 แหมดึกดึกดื่นดื่นค่อนคืนเนาะแล้วใช้วิธีอะไรรู้ไหมถีบคอรถที่ล็อกไว้จนหลุดนี่ขนาดล็อกเอาไว้แล้วนะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เข็นหลบหนีไปนะคะเธอก็เนี่ยยกมือไหว้เลยขอบคุณนะคะขอบคุณคุณตำรวจนะที่ช่วยติดตามนำรถกลับคืนมาได้สำเร็จค่ะ
โอ๊ย ก็คือเจ้าของรถคัน3คันเนี้ยโชคดีมากๆที่เจอเพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยขี่รถไปเจอมันถึงโป๊ะเชะไม่งั้นคนที่ขับรถกระบะก็ไม่รู้เอาไปส่งถึงปทุมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ถูกต้องฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
ก็มาแจ้งความเสร็จผมก็ขี่รถกลับบ้าน จังหวะขี่กลับบ้านนะครับมาเจอ ผมก็โบกให้เขาจอด โบกให้เขาจอดแล้วเขาก็จอด ผมก็บอกเขาว่า พี่ข้างหลังเนี่ยรถผม แล้วเขาก็ขอดูเอกสารรถ ผมก็ให้เขาดู
เพิ่งหายเมื่อคืนหนูเลิกงานมา 5:20 ค่ะ แล้วเวลาหนูไปดูกล้องที่อพาร์ตเมนต์มันเข้ามาประมาณตี
อ่า
3:38ค่ะ
กี่คนคนขโมยอ่ะ
2 คนค่ะอีกคนนึงขี่มอไซค์แล้วก็ยันรถหนูออกมาแล้วก็ถีบคอรถหนูด้วยในกล้องอะค่ะหนูยังมีวิดีโออยู่เลย
สองคน อ๋อ แล้วตอนนี้ตำรวจจับได้แล้ว
ค่ะโหขอบคุณมากมากเลยค่ะหนูดีใจมากเลย
ดีใจเนอะเพราะบางทีเวลาขโมยมันก็แบบยากที่จะหวังจะได้คืนใช่และนี้คุณสังเกตไหมว่าเขาน่าจะมีออเดอร์ในการขโมยนะ
ค่ะ ตามคืนมา ค่ะ
ยี่ห้อเอ่ยสีเอ่ยเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่เหมือนล็อกสเปคมาแล้วว่าฉันจะเอาแบบนี้นะ
อ๋อ
แล้วก็โจรก็มาไล่ดูแล้วก็ค่อยก่อเหตุขโมยไปนะคะ ทีนี้ไปดูทางฝากฝั่งของคนขับรถกระบะกันบ้าง เขาให้การค่ะว่ามีคนมาจ้างเขาให้มารับรถจักรยานยนต์3คันนะ แถวตำบลบางเมืองจะให้ไปส่งที่ปทุมธานีค่ะ แต่หลังจากที่ยกรถขึ้นไปท้ายรถกระบะเนี่ยผู้ว่าจ้างก็ไม่มีเอกสารที่สามารถมายืนยันได้นะคะว่าเนี่ยคือรถจักรยานยนต์ของเขาจริงๆเขาเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เขาบอกว่าขนไปก่อนไปส่งเลยที่ปทุมธานีเดี๋ยวเอกสารพวกนี้ส่งให้ทีหลังนะคะเขาเลยรู้สึกว่ามัน
อืม แปลกๆเนาะเออ
แปลกๆอ่ะมันผิดสังเกตนะคะก็เลยเลือกขับรถไปตามเส้นทางที่มีกล้องวงจรปิดเพื่ออย่างน้อยก็เป็นการเซฟตัวเอง
อืม
นะคะว่าฉันน่ะไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรกับเรื่องนี้นะกระทั่งมาถึงบริเวณหน้าโรงเรียนนายเรือมีผู้เสียหายค่ะเขาดันมาเจอพอดีไงอย่างที่เล่าไปนะคะแล้วชี้ไปที่ท้ายรถกระบะเลยนั่น
เออเจ้าของรถอ่ะ
รถของเราเจอแล้วนะคะสุดท้ายก็เลยโชว์เอกสารยืนยันกันเป็นเจ้าของแล้วก็พากันไปที่โรงพักนั่นเองนะคะแต่เขาก็ยืนยันนะว่าเขาไม่รู้เรื่องกับการขโมยรถจักรยานยนต์ในครั้งนี้นะคะฟังเสียงคนขับรถกระบะกันหน่อยค่ะ
เออ อืม อืม
พอยกเสร็จเรียบร้อย ผมก็ถามหาเรื่องเอกสารทั้งหมดเขาบอกว่าเอามาก่อนเดี๋ยวส่งเอกสารตามที่หลัง ผมก็เลยขับรถเลาะตามถนนที่มันมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดอ่ะเพื่อ save ตัวเรา โดยจนมาถึงในโรงเรียนในเรือ ได้มีรถจักรยานอ่ะคือเขามาตีคู่เขาบอกว่าพี่รถผมอยู่บนรถพี่ ผมเลยทำการจอดรถ ผมก็ได้ทำการเอาเอกสารเขาทั้งหมดที่เขาบอกแจ้งความเอามาดู แล้วได้มีเอกสารของตำรวจ อยู่ผมเลยโทรแจ้งตำรวจให้มาดูรถให้หน่อยว่าเป็นรถต้องสงสัยหรือเปล่า เพราะว่ามีเจ้าของนั้นหนึ่งคัน อีกสองคันไม่รู้ เราโทรเลยเดี๋ยวนั้นเลย เพื่อว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้ขโมยของเราไม่ได้อะไรอย่างนั้น
นี่แหละค่ะทางคนขับรถกระบะเขาก็พยายามที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจนะว่าเขาเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรกับเรื่องของขบวนการขโมยรถจักรยานยนต์นะแต่ตอนนี้ตำรวจเขาก็ต้องตามต่อค่ะเร่งติดตามขยายผลกลุ่มผู้ก่อเหตุว่าใครกันแน่ที่ตะเวนขโมยรถจักรยานยนต์นะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนคนขับรถกระบะเนี่ยตำรวจบอกเดี๋ยวขอตรวจสอบลึกลงไปอีกนิดหนึ่ง
อืม
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจรกรรมในครั้งนี้หรือเปล่านะคะ
ค่ะเนี่ยใครที่อาจจะทำอาชีพนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่ไรเดอร์หรือว่าส่งของอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคุณผู้ชมก็ต้องตรวจสอบกันให้ละเอียดเพราะบางทีเนี่ยก็ไม่ชิ้นใหญ่ก็มีชิ้นเล็กก็มีบางทีมาเป็นกล่องอ่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ มันเคย มีกรณีที่แบบว่า คนส่งยาบ้าจ้างไรเดอร์ให้ไปส่งอย่างนี้ก็มีนะ
ใช่ เนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ